สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ ใน Keep Me on Ice ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะก็จะว่ากันด้วยเรื่องของขนจมูกค่ะ บางทีมันก็จะมีขนจมูกแบบแพลมออกมาใช่ไหมตรงช่วงรอบนอกอะ่ะเอ้ยมันก็มีกรรไกรนี่แล้วเราก็เอามาเล็มเวลาเราตัดขนที่มันขึ้นมาใหม่อ่ะมันก็เหมือนมันแทงจมูกเราอะค่ะ คือผลิตภัณฑ์นี้นะเป็นแบรนด์ที่เขาแบบส่งมาพอดีนะคะ นั่นก็คือเจ้าแบรนด์ Wink Wax ที่เอาไว้กำจัดขนจมูกเลยว่าไอก็อยากลองพอดีราคา 270 บาทนะคะทำขึ้นมาเพื่อแว็กซ์ขนจมูกโดยเฉพาะตอนดึงอ่ะก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บนะคะ มันอาจจะมีตึงๆนิดหน่อย หลังแว็กซ์เนี่ยนะคะ มันจะไม่ทำให้เกิดตุ่มหนองในกล่องอ่ะจะมีทั้งหมด 3 เซตและใน 1 เซตเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยไม้ที่เอาไว้ให้เราจุ่มแว็กซ์แล้วก็จะมีเม็ดแว็กซ์ค่ะ และเป็นถ้วยทนความร้อนค่ะ ส่วนผสมของเจ้าเม็ดแว็กซ์นะคะ พวกพาราฟินเนาะก็เป็นเนื้อแว็กซ์ ยางสนนะคะ เป็นวาสลี mineral oil มี coconut oil นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้มาละลาย โดยการเอาใส่ไมโครเวฟ 800 วัตต์นะประมาณ 2-4 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะปังปุริเย่หรือว่าจะพังปุริเย่นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู งอ มันก็จะละลายแบบนี้นะคะ เจ้าเม็ดเม็ดที่เราใส่ไปตอนแรกเนาะ นี่แล้วก็หมุนหมุน นี่ เขาแนะนำให้เราทำทีละข้างนะคะ แต่ไอก็เล็งเห็นแล้วว่าสองข้างไปก็ได้ นี่นะคะ ทุกคนต้องรอให้อุ่นก่อนนะ คือไม่ใช่ว่าโอ้โหไมโครเวฟมาเสร็จปุ๊บยัดเลย มันจะร้อนไปนะคะ ก็อย่าจุ่มลึกไปด้วยนะคะ มันจะไปดึงเอาขนที่มันอยู่ข้างในทำให้เราไม่มีขนที่เอาไว้แบบกันฝุ่นนะคะ ดีนะกลิ่นมันไม่แรงมาก ระหว่างนี้เขาให้หายใจที่ปาก เราต้องทิ้งเจ้าแว็กนี้ไว้1 นาทีนะคะ
ฉันชื่อบุษบา
เอาละแม่ทุกคนเดี๋ยวขอลองดึงนะคะ อ่ะลองดู โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ไอ
ตอนดึงอ่ะก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บนะคะ มันอาจจะมีตึงๆนิดหน่อย
โอ้ย หลุดออกมาหมด หมด ถึงไหนเนี่ย โอ้ย นี่นะคะขอเทียบคือที่มันได้ผลดีต่างกันคืออันเนี้ยไอพันมาแล้วมันเป็นทรงกว้างมันเบียดจมูกเราอะได้ดีกว่านะคะแต่อันเนี้ยไออาจจะพันน้อยไปหน่อยคือพันแล้วมันแหลมอะมันก็เลยทำให้ขนออกมาน้อยนึงนะคะไม่เยอะมากตรงที่มันจะชอบแพลมอะคือมันก็จะหายไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพอเราดึงออกมาเนี่ยนะคะมันอาจจะมีตึงบ้างอะไรบ้างดีกว่าการถอนเยอะเลยอะเพราะว่าไอ้อะมีประสบการณ์มาแล้วคือเคยถอนใช่ปะใช้แหนบอะไรเงี้ยโอ้นั้นเจ็บกว่านี้เยอะแล้วก็ดีกว่าการตัดเพราะว่าเวลาเราตัดอะขนมันก็จะแบบเป็นแบบขนแหลมๆไงเวลาจะสั่งน้ำมูกอะไอก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะแทงแล้วก็คือแว็กแค่ขนรอบนอกนะคะด้านในก็ยังหายใจปกติแล้วก็มีขนป้องกันฝุ่นคนที่ทำจมูกอะทำได้ไหมทำได้นะคะแต่ว่าจะต้องแผลผ่าตัดต้องหายก่อนเนาะแล้วถึงค่อยแว็กแล้วก็เวลาที่เราแว็กเสร็จแล้วเนี่ยนะคะถามว่าเราจะแว็กได้อีกทีเมื่อไหร่ก็คือให้ทิ้งระยะเวลาไว้1เดือนนะคะเพราะว่าถ้าเราแว็กบ่อยเกินไปอะผิวหนังมันก็อาจจะระคายเคืองได้เนาะ1กล่อง270 บาทมันมีทั้งหมด3เซตเท่ากับเดือนละ90 บาทก็ประมาณนั้นจริงๆช่วงนี้ทางร้านอ่ะเขามี Promotion อยู่นะคะซื้อ2กล่องนะคะก็จะส่งฟรีค่ะและเขาก็ยังมีคูปองโค้ดด้วยนะคะก็คือลดเพิ่มไปอีก50 บาทนะคะเพียงแค่ใส่โค้ด Winkwax 50 นะคะต้องเข้าไปสั่งที่เว็บไซต์นะคะช่องทางในการสั่งซื้อลิงก์ต่างๆไอก็จะใส่ไว้ใน description เหมือนกันนะคะ Self care is not an expense, it's an investment. การดูแลตัวเองมันไม่ใช่แค่เรื่องการจ่ายเงินนะคะแต่ว่ามันเป็นการลงทุนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Ice ด้วยนะคะวันนี้ Ice ขอไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ